สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาฝึกทำโดนัทกันนะคะ อันนี้จะแบบแต่งริมนะคะ สอดริมเข้าไปได้ อาจจะเป็นริมลูกไม้ ริมริบบิ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ใส่ได้นะคะ อันนี้ใช้ริมตะข่ายนะคะ เราต่อวงกลมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต่อยางยืดไว้ เราคล้องยางไว้ข้างในนะคะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ กว้าง 6 นิ้วนะคะ ยาว 20 นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับริมสองด้านนะคะ อมชิ้นผ้าแต่งของเรานะคะ อมไปเรื่อยๆนะคะ เดินวนจนรอบเลยนะคะ อันนี้ลายจะออกน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเพิ่มโบมาอีกอันหนึ่งนะคะ โบเล็กๆ เพิ่มความน่ารัก พอสุดแล้วเดี๋ยวเราก็มาปิดแผลนะคะ ตรงรอยต่อของผ้าแต่งนะคะ ค่ะ เราปิดรอยต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เราจะมาทำโบกันนะคะ อันไม่ใหญ่มากค่ะ โบเล็กเราจะใช้วิธีพับริมเกยกันนะคะ ด้านในเหมือนปลอกหมอนนะคะ แล้วก็กลับริมออกมานะคะ จับกึ่งกลางให้ได้ ขยุมกึ่งกลางให้เป็นจีบ แล้วก็ทำสายรัดเข้าไป เนี่ยค่ะ เราล็อกสายรัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปย้ำโบใส่โดนัทตรงที่เป็นแผลปิดของเรานะคะ แผลที่เราปิดไว้ของโดนัท เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ น่ารักแบบนี้เลย ฝากติดตามด้วยนะคะ